แน่ใจเหรอลุง ถ้าต่อพรกฉุกเฉิน โปรดต่อเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเพิ่มอีกหนึ่งเดือนด้วย ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ ข่าว สามทีวี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังข่าว สามทีวี นะครับผมก็มาอีกแล้วนะครับผมกับเรื่องนี้ยอมไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยต่อเพื่ออะไรนะครับผมถามจริงนะครับถ้าต่อพรกฉุกเฉินคุณก็ต้องต่อเงินเยียวยาให้กับประชาชนด้วยนะครับ ต่ออีกหนึ่งเดือนก็ต้องต่อเงินเยียวยาให้ประชาชนอีก ห้าพัน บาทนะครับผมถ้าใครเห็นด้วยนะครับผมก็เม้นหนึ่งหรือว่ากดหนึ่งมาได้เลยนะครับแล้วบอกว่าเห็นด้วยนะครับถ้าใครไม่เห็นด้วยก็กดสองมานะครับไม่เห็นด้วยนะครับก็ยินดีฟังนะครับความคิดเห็นต่างนะครับแต่ที่สำคัญนะครับคือถ้าคุณจะต่อพรกฉุกเฉินน่ะโปรดพิจารณาต่อเงิน ห้าพัน บาทด้วยต่อเงินเยียวยาด้วยนะครับผมคำถามนี้ก็โดนใจนะครับผมจากประชาชนนะครับที่ถามเข้ามานะครับเพราะว่าหลายวันก่อนนะครับประมาณวันที่สิบเก้านะครับผมมีคำถามนะครับออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็ข่าวออกมาว่า เตรียมชงนะครับ ชุดชุดเล็กชงชุดใหญ่นะครับผม ต่อพรกฉุกเฉิน อีกหนึ่งเดือนนะครับก็เขาก็เตรียมหารือกันนะครับแต่มีประชาชนชาวบ้านทั่วไปเขาก็ เตรียมเหมือนกันนะครับก็โพสต์ถามในกลุ่มนะครับก็กลุ่มใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าเนี่ย ถ้าต่อพรกฉุกเฉินโปรดต่อเงินเยียวยาด้วยนะคะรัฐบาลโปรดพิจารณาด้วยค่ะนะครับก็มีความมามีคนมาให้ความสนใจอย่างเยอะเลยนะครับผมทั้งกดไลค์แล้วก็ความคิดเห็นแล้วก็การแชร์อย่างแพร่หลายนะครับโพสต์ต้นฉบับอาจจะโดนลบไปแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับมีคนไปกดรายงานเขาแต่ผมแคปไว้ได้ทันนะครับก็จึงต้องขอปิดรูปภาพเขาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เอาคำถามนี้มาขึ้นมานะครับซึ่งเขาถามดีมากนะครับแล้วก็เป็นการพูดที่โอเคนะครับผม อ่าขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผม ก็ สบคชุดเล็กนะครับเตรียมเสนอต่อพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนยันมีความจำเป็นชี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนจัดชุมนุมได้ ขณะวันนี้ ทหาร รัฐ นะครับ กักตัวครบ สิบสี่ วัน ก่อนร่วมฝึกไทยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณต่อในที่นี้ต่อหมายถึงอะไรนะครับ แต่ทำไมถ้าต่อพรกฉุกเฉินแล้วทำไมถึงชุมนุมได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะ อ่าไม่ให้คนนอกมาชุมนุมหรือเปล่า พรกฉุกเฉินนี่ผมเข้าใจว่าจะเป็นเกี่ยวกับการห้ามชุมนุมที่ต่อต้านโควิดนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆนานา อันนี้ก็ช่างมันเถอะ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณต่อพรกฉุกเฉินโปรดพิจารณาต่อเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วยนะครับ คุณต่อพรบฉุกเฉิน พรกฉุกเฉิน หนึ่งเดือน ก็พิจารณา ห้าพัน บาทด้วยนะครับ ต่อ สาม เดือนก็พิจารณานะครับ เดือนละ ห้าพัน ก็เป็น หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นเสียงจากประชาชนจากใจประชาชนนะครับ ที่เขามีการแสดงออกทางโซเชียลนะครับ ก็จากหญิงไทยนะครับ ใจใหญ่ไม่แพ้ชายใดในโลกนี้ชายใดจะกล้าบวกนะครับ อันนี้ก็คือชื่อเฟซที่ยาวมากนะครับ ผมก็ เออนะ อ่ะ มาดูความคิดเห็นดีกว่าครับ ความคิดเห็นส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเห็นด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ คุณที่ฟังนะ คุณที่ฟัง ฟังคลิปตอนเนี้ย คุณเห็นด้วยไหมนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็เม้นเห็นด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับผม ใครไม่เห็นด้วยก็เม้นไม่เห็นด้วยกดสองมานะครับ แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ ก็อย่างที่ผมวงสีแดงๆไว้นะครับ ช่วยกรุณาคิดถึงกลุ่มที่ยื่นร้องบ้างก็ได้นะ รัฐบาลคนกลุ่มนี้ยังไม่เคยได้เงินเยียวยาเลยว่ายังไม่เคยเห็นหน้าตามาเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง อย่ามัวแต่เลือกที่รัก แล้วก็มักที่ชัง อยู่แล้วก็ช่วยให้มันทั่วถึง จะเป็นพระคุณอย่างสูง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่ดีมากนะครับ แต่ผมต้องขอปิดชื่อแล้วก็หน้าตาเขาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะ เป็นดราม่าหรือว่าอะไรนะครับผม เพราะว่า เราต้องรักษา ผู้มาเม้นนะครับผม ก็คือแบบว่ายังไง ป้องกันสิทธิ์เขานะครับ ป้องกันตัวเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนทัวร์ลงหรือว่าโดนโจมตีนะครับ แต่ผมชอบคอมเมนต์นี้นะครับ เลยหยิบยกมานะครับ อ่ะ มาถึงขั้นนี้ละ ผมขอเตือนหน่อยนะ ผมเห็นพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะครับ โดนกันเยอะเหลือเกินนะครับ กู้เงินออนไลน์นะครับ กู้ด่วนทันใจไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ แล้วก็จะกู้กี่บาทก็อนุมัติหมดนะครับหมื่นสองหมื่นอนุมัติหมดพันสองพันห้าพันอนุมัติหมดนะครับ จะกู้เท่าไหร่บอกมานะครับ อนุมัติหมดทุกอย่างนะครับ แต่ หารู้ไหมว่า มันเป็นภัยนะครับ ภัยตรงไหนรู้ไหม ก็คือกลไกของไอ้พวกเนี้ย มันจะให้เราเนี่ยบอกเลยว่ากู้อะไรบ้าง ส่งเอกสาร สำเนาบัตรประชาชน ไอ้นู่นไอ้นี่ไปนะครับ เผลอๆมันเอาบัตรประชาชนเราไปถ่ายรูปหน้าหลังไป ไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่ดีไม่ร้ายเราก็ไม่รู้กับเขานะ แต่ พอเขาเอาไปปุ๊บ เขาก็เก็บส่วนนี้ไว้ละส่วนหนึ่งละเขาจะไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใจดำมากนะครับ บอกว่าขอค่าเอกสารเอกสาร สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ให้โอนมาที่บัญชีนี้ คนที่เขาก็อยากกู้เงินเขาก็ไปหายืมแล้วก็โอนไปนะครับ แล้วบอกว่าอีก สามสิบ นาทีทำการจะมีการโอนเงินเข้าไป หนึ่งหมื่น บาทนะ ปรากฏว่า สาม วันผ่านมาแล้ว ก็ยังไม่มีเงินโอนเข้ามานะครับ อันนี้ฝากเตือนนะครับผม ฝากแชร์ออกไปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ เตือนภัยสังคมนะครับ อย่าไปหลงเชื่อกู้เงินออนไลน์นะครับ มันไม่มีจริงนะครับ จำไว้เลยนะครับ โอนก่อนเท่ากับโกงนะครับ คนจริงเขาไม่มาให้โอนเงินก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าจะกู้เงินน่ะ อย่างที่ผมเจอมานะ ผมกู้เงิน สองหมื่น ใช่ไหม โดนหักค่าเอกสารไปนะครับ ก็จะได้มา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ อีก สองร้อย ไม่ได้ เพราะว่าเขาหักค่าเอกสารไปนะครับ ไม่มีการให้เราโอนไปก่อนนะครับ เงินจะเข้าบัญชีเราตามนี้นะครับ อันนี้คือนอกระบบนะ ก็จำไว้นะครับ อย่าไปกู้นะครับ ที่สำคัญติดต่อออมสินดีกว่านะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้ากู้เงินมาแล้วไม่ได้เอามาต่อยอดหรือว่าลงทุนเอามากินใช้จ่ายไปวันๆเนี่ย มันก็ไม่สมควรนะครับผม เพราะว่ามันมีดอกเบี้ยนะครับผม เหมือนเรายืมเข้ามา แล้วเราก็ต้องแทนดอกเบี้ยเขานะครับ มัน มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับเรานะครับ แนะนำว่าทำงานทำมาหากินดีกว่านะครับผม อ่ะ นะครับ มีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับบัตรคนจนนะครับ จะเปิดทำเมื่อไหร่แล้วรายเก่ารายใหม่จะเป็นเช่นไรนะครับผม ก็บอกไว้เลยนะครับ ใครอยากทำต้องรอก่อนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญรายเก่าก็เตรียมตัวทำใจไว้นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่ถูกตัดออกนะครับ เพราะว่าคุณได้หลุดพ้นจากกับดักความจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายได้คุณอาจจะมากขึ้น ในก่อนหน้าที่คุณทำบัตรคนจนนะครับ ส่วนรายใหม่นั้นก็อาจจะเป็นคนที่จนจริงๆ ก็จะรอคัดอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นคนยังไง แต่ที่สำคัญนะครับ ช่วงหลังโควิดหายก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่าเนี่ย มีคนฝากถามลุงตู่ว่าบัตรประชาชน อ่ะ บัตรคนจนเนี่ยจะทำใหม่เมื่อไหร่นะครับ ก็มีคนถามมาเยอะนะครับ ผมก็ได้หาข้อมูลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเว็บบางกอกอินไซต์นะครับ ก็จะสรุปให้สั้นๆก็คือ บอกว่าถ้าโควิดหายอ่ะ เตรียมตัวทำบัตร เตรียมตัวเสนอนะครับผม เสนอที่ประชุมเสนอครม.อะไรไม่รู้ แล้วแต่เขานะครับ ว่าจะต้องทำบัตรคนจนใหม่นะครับผม แล้วก็มีการปรับเกณฑ์อะไรต่างๆนานา แล้วก็คัดคนเก่าที่มีรายได้เยอะพอสมควรแล้วออก แล้วก็ช่วยเหลือคนที่จนจริงๆ แล้วก็มาตรการใหม่ๆก็จะเข้ามานะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับเดือนที่ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับ แต่เขามีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ บอกว่าต้นปีต้นเดือน เดือนนั้นเดือนนี้มกราคมกุมภามีนาเมษานะครับ ผ่านมา สี่ห้า เดือน หก เดือนก็แล้วนะครับ ก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าเจอมรสุมโควิด เจออะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็พลาดไปโครงการนี้นะครับ เพราะว่าบัตรคนจนเนี่ย ถ้าทำเนี่ยก็คือคนจะไปชุมนุมกันที่ กรุงไทย อ่าธนาคารเกษตรธกสอะไรอย่างเงี้ยคนชาวบ้านจะไปพากันไปเยอะนะครับมันก็อาจจะมีการเสี่ยงโควิดอะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบเลื่อนก่อนนะครับค่อยพิจารณาหลังโควิดซาลงนะครับแต่ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาลงแล้วนะครับก็มีข่าวแว่วๆว่าอาจจะนำเสนอในที่ประชุมไวๆนี้นะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็โปรดติดตามเอาไว้นะครับ ก็แชร์เอาไว้เลยนะครับผม อ่ะมาถึงตอนนี้นะครับผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมนะครับสคบเขาก็ได้ออกมาเตือนนะครับว่าการที่จะเพิ่มเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่ออีกหนึ่งเดือนเนี่ยมันเป็นข่าวปลอมนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่าโครงการเนี่ย เขาช่วยแค่สามเดือนนะครับแต่บางคนถามว่าเอ้าไหนนายกบอกว่าถ้าโควิดมาอีกรอบนึงจะต่อให้ไงนะครับอันนี้ก็ใช่ครับถ้าโควิดมาระบาดหนักๆโดนสั่งปิดโรงงานสั่งพักสั่งห้ามทำงานสั่งให้อยู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะจ่ายให้อีกรอบนึงแต่ตอนเนี้ยเขาก็ไม่ได้สั่งให้กักตัวอยู่บ้านทุกคนก็สามารถออกมาทำการทำงานได้แล้วตามปกตินะครับ ส่วนคนที่ยังตกงานก็ขอให้สู้ๆนะครับเดินหน้าหางานต่อไปอย่าท้ออย่าถอยนะครับชีวิตเราต้อง เดินต่อไปนะครับผม ก็ใครมีคำถามมีอะไรอยากรู้นะครับก็สามารถถามข่าวสามทีวีได้เลยเดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามของท่านมาอ่านออกอากาศแบบเม้นที่ผ่านมานะครับผมถ้าคำถามไหนมีประโยชน์นะครับเราก็หยิบยกมาเลยทันทีนะครับอย่างเช่นคำถามที่ว่า ถ้าต่อพรกฉุกเฉินโปรดต่อเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ด้วยนะอันเนี้ยมีประโยชน์มากก็เลยหยิบยกมาตอบในคลิปนี้นะครับผม ถ้าคำถามคุณมีประโยชน์ผมก็จะหยิบยกมาตอบนะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนมากมายมหาศาลนะครับผมที่รับชมรับฟังข่าวสามทีวีอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าไม่อยากพลาดสิทธิโอกาสต่างๆอย่าลืมกดติดตามข่าวสามทีวีเอาไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินคนแก่เงินผู้พิการเงินเด็กเงินผู้สูงอายุแล้วก็เงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรภัยแล้งน้ำท่วมโครงการต่างๆที่รัฐบาลจะช่วยเรานะครับข่าวลือรัฐบาลถังแตกกู้เงินเพิ่มเนี่ยก็อย่าไปหลงเชื่อเขาฟังหูไว้หูนะครับมันจะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้กับเขานะครับ ก็ พยายามเสพข่าวอย่างมีสตินะครับเราก็ ห้าสิบห้าสิบ ไว้นะครับข่าวสามทีวีก็ฟังแล้วก็ ห้าสิบห้าสิบ ไว้เหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ข่าวสามทีวีต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าวสามทีวีเอาไว้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ